อ๋อ ยังไม่ได้เอาของลงนะทุกคน เดินมาดูก่อนเพราะว่าเรามาถึงหลังเพื่อน เรามาถึงทีหลังพี่ๆน้องเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะของเรารถไฟฟ้ามันต้องใช้เวลา ชาร์จไฟ พี่ๆมาถึงกันก่อนแล้วนะคะ น้ำไหลแรงเหมือนกันนะคะทุกคน ทุกคนคะ จะพามาดูห้องค่ะ ห้องพักของที่นี่นะคะ ตามภาพเลยนะ หนึ่งห้องมีเตียงทั้งหมด2นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียง ใหญ่1เตียงนะคะ นอนได้ทั้งหมด3คนนะคะ เสริมได้อีก1คนนะคะ ในห้องแอร์เย็นฉ่ำค่ะ มีแอร์นะคะ มาดูห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำเป็นยังไง นี่คือสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ มีกระจกบานใหญ่คุณผู้หญิงชอบ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ
มองน้ำได้แล้วเมื่อวานมองไม่ได้ สายน้ำไม่เคยไหลกลับ
เช้าแล้วค่ะทุกคน
โต๊ะตรงนี้ดี ที่สุด
อาหารเช้าค่ะทุกคน ที่นี่เสิร์ฟเป็นเซตนะคะ
น้ำพริกมะเขือเทศสูสีเอ้ยเกลือสตรอเบอรี่ ไม่มีมะเขือเทศมีแยม
แป๊บนึงนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดเรานั่งแพมาเราก็จะเห็นชัดๆเลยตรงนี้นะคะ สะพานแขวนนะคะ ชมน้ำตกไทรโยกใหญ่นะคะ แพริมน้ำเยอะมากค่ะทุกคน โอ้ยดูร่มรื่นแล้วก็น่ามาพักมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สุดยอดมากๆ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ สุดยอด มาเช้าๆนะคะ แดดไม่ร้อนนะคะ เดินสบาย
อ๋อพี่มาตัดหูเลย
โอ้
โอ้พี่มาเลยพี่ดูเซ็กซี่หนูด้วย ให้ดีของพี่มา นี่
ว้าว น้ำตกไทรโยกน้อย
อย่าไปไหนเลยคุยกัน น้องมาก่อนเขาไม่เหมือนเขาไม่ได้
ว้าว คนเยอะมากค่ะทุกคน น้ำใสมาก ว้าว อ๋อ นี่ตรงนี้
อยากกินน้ำอยากกิน ไม่ยากเลย
โอเค
อย่าเพิ่งปิดนะคะอย่าเพิ่งแย่งนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าวพี่วันตอบมาแล้วเหรอ
<laughs>
ไปเยอะแล้วเนี่ยมีเยอะแล้วนะเนี่ย พี่เล่นเนี้ย
เก็บอีกหนึ่งแต้ม
เยอะแล้วเหรอพี่มนต์อยาก
นี่เราเอาบ้างนะคะ เราซื้อบ้างนะคะ100 บาท แล้วก็สแตมป์อันนี้เป็นจุดแรกเลย
ได้ เดี๋ยวพี่ก็บันทึกว่า
โอเค
เป็นครั้งแรกก็ได้
ครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติ เอราวัณ number one number one ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ โอเค
ชื่อก็วันแล้ว
ใช่ number one ใช่แล้ว
ก็เลยได้ที่หนึ่งแล้ว โอเคเรียบร้อยอย่าเพิ่งปิดนะคะ
ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี <laughs> สำหรับการท่องเที่ยวอุทยาน
อย่าเพิ่งปิดค่ะ
โอเค จ่าย100 บาท โอเคค่ะ
ไปก่อน ไปเที่ยวหรอก
เนี่ยทุกคน
เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้
จุดที่หนึ่งของเราแต่พี่
ตอนนี้เราเสียเพื่อให้
เขาหลายจุดแล้วนะ แต่ของเราก็จะแบบว่า
ใช่ไหม ช่วยรัฐช่วยรัฐ
เอาบ้างเอาบ้างนะ
ช่วย ช่วย
เอาบ้างเอาบ้างนะคะ
แล้วก็มีมาอะไรนะทนุบำรุงไอ้
ไหนเหรอ
ทางเดินไปเข้าข้างในตรงนี้เลยว่ามาโผล่ตรงนี้
ถ้าใครอยู่หนึ่งเล่นค่ะ
อ๋อ โหปลา
คนไทยว่าง
โหปลาเยอะเลย ทุกคนปลาเยอะมากเลยค่ะ เห็นนะ ดูปลาก่อนนะคะทุกคนดูปลาก่อน ปลาเยอะมาก อยู่กับคนอย่างนี้เลยนะตอดขาตอดขาเลยค่ะ อันนี้ชั้นที่2นะคะ ว้าว ชั้น3ค่ะทุกคน
เราไม่ลงมาชั้นที่สี่ไหม
สวยมากทุกคนสวยมากค่ะ ชั้น3นะคะ อันนี้ชั้น3ทุกคนปลาโอ้ยเพียบเลยปลาพวงไหม ส่วนใหญ่ปลาน้ำตกเขาจะเรียกว่าปลาพวงเนาะ ไป300 เมตรค่ะทุกคน ไปทุกคน นี่เป็นทางชันแล้วนะคะ
ลงไปยืนตรงนี้
แป๊บนึงนะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ สรุปคุณลุงขอมาแค่ชั้น4นะคะ จากชั้น4ไปที่ชั้น5อีกประมาณ450 เมตรนะคะ คุณลุงบอกว่าขอแค่ชั้น4ก็พอแล้วคุณลุงบอกนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ ตามใจคุณลุงนะคะ ด้วยวัยของเรานะคะ ไม่ต้องพิชิตถึงชั้น7ก็ได้นะคะ ทุกคน เอาประมาณนี้นะคะ อ๋อ เราขอมาแค่ชั้น4นะคะ ทุกคน น้ำใสมากทุกคนค่ะ
อันนี้ก่อนนะ
อ้าวเรียบร้อย อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อันนี้อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ว้าว
เดี๋ยวก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อน
ว้าว โอเค เรียบร้อย โอเคค่ะ คุณเรามาดูกันนะคะ สวยมากค่ะทุกคนห่างจากเขื่อนศรีนครินทร์ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ฝนตกแรงมากนะคะ ตอนนี้ มาถึงตอนฝนตกพอดีเลยค่ะ มาถึงฝนก็ตก ฝนตกแรงมากทุกคน ตรงนี้นะคะ ลงไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฝนตกแรงมากนะคะ เรามาถึงฝนก็มากับเราด้วยนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก มาได้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ